ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ซุปเปอร์แมนน้องแบงค์จ้า ที่ก็เป็นแผนที่ในยุคนั้นเนี่ยนี่นะจ้าที่แคว้นที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งก็ มีอยู่แคว้นกันชนนี้ที่เรายังไม่เคยพูดถึง แต่ละกล่าวกว้างๆว่าแต่เดิมเป็นแคว้นเดียวกัน ต่อมาก็แบ่งเป็น สองซีก เหนือกับใต้ อะไรมันจะเกิดขึ้นในเมื่อพระราชาผู้ยิ่งใหญ่จะต้อง ตัดสินว่าไทยจะเดินทางผ่านตรงนี้ เพื่อไปหาพระมหาเถระอดีตพระราชา นี่เนาะ โอ้ แล้วก็มาทบทวนเมื่อวานนิดหนึ่ง นี่จ้ะ แล้วเมื่อถึงเวลาสว่างพระมหาเถระอดีตพระราชาก็ทรงเป็นประธาน ในการประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระมหาเจดีย์ใหญ่ ได้ลงทรงจุดไฟฤกษ์ด้วยประทีปโคมฤกษ์ ซึ่งเป็นโคมประทีปขนาดใหญ่จำนวนทั้งหมด3โคม แต่ละโคมก็ได้วางเรียงกันอยู่บริเวณด้านหน้าของพระมหาเจดีย์ใหญ่ หลังจากที่พระมหาเถระทรงจุดไฟฤกษ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอนุชาในพระมหาเถระก็ทรงเป็นประธานในการนำพระราชามหากษัตริย์ และเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์จากแคว้นพันธมิตรทุกๆพระองค์ จุดประทีปโคมเอกพิเศษซึ่งวางอยู่ด้านหน้าของแต่ละพระองค์ในทันที สำหรับพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจนั้น ในช่วงประกอบพิธีพระองค์จะทรงยืนทำพิธีอยู่ข้างๆพระอนุชาในพระมหาเถระมาโดยตลอด ทั้งภาคเช้าและภาคเย็น โอ้นี่เนาะ และเมื่อพระอนุชา ในพระมหาเถระ รวมถึงพระราชามหากษัตริย์และเหล่า พระบรมวงศานุวงศ์จากแคว้นพันธมิตรทุกๆพระองค์ จะทำการจุดประทีปโคมเอกพิเศษแล้ว มหาชนที่มาร่วมงานต่างก็ได้จุดโคมประทีปของตนทุกคนต่อในทันที และเมื่อโคมประทีปแต่ละโคมถูกจุดต่อๆกันไปแล้ว ก็เป็นผลทำให้ทั้งลานธรรมและพื้นที่โดยรอบ ถูกอาบทาไปด้วยแสงสีเหลืองทองของโคมประทีป ราวกับเป็นสัญญาณบ่งบอกให้ชาวโลกในยุคนั้นได้รับรู้ว่าแสงแห่งธรรมกำลังจะแผ่ขยายสู่ใจของชาวโลกณบัดนี้แล้ว โอ้แล้วก็จบเมื่อวานตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ นี่ หลังจากที่พิธีจุดประทีป บูชาพระบรมสารีริกธาตุและบูชา พระมหาเจดีย์ใหญ่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระมหาเถระอดีตพระราชาก็ทรงนำมหาชนทั้งหมด ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชา ตรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดทั้งคืนอีกด้วย คืนนั่งเนสัตนั่นเอง ปฏิว่าหัวใจของทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนั้น ต่างก็แช่อิ่มอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ ตลอดทั้งวันและทั้งคืน จนทำให้ค่ำคืนของวันนั้นเป็นคืนวันแห่งมหาปิติ ที่ทุกคนยากจะลืมเลือนออกไปจากใจ ค่ำคืนที่งดงามทีเดียว และภายหลังจากที่พระราชามหากษัตริย์และพระบรมสานุวงศ์ทุกๆพระองค์จากแคว้นพันธมิตร รวมถึงเหล่าข้าราชบริพารและมหาชนทั้งหมด ได้พร้อมใจการปฏิบัติธรรมนั่งในสัตว์ ร่วมกับพระมหาเถระจนถึง รุ่งอรุณของเช้าวันใหม่แล้ว ทุกคนต่างก็เดินทางกลับไปยังที่พักของตน ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติเบิกบานแบบ เบิกบานใจแบบ unlimited ฮะยกกำลัง infinity โอ้ อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่พระราชามหากษัตริย์ก็นั่ง ประทับตรงนั้นด้วยเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย โอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาสำหรับพุทธันดรที่ผ่านมานี่นะจ๊ะ วันอาทิตย์เราต้องมาวัดกันนะ อย่านอนกันดึกมากนะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะอยู่ ร่วมประกอบพิธีตั้งแต่เช้า ยันเช้า เช้าหนึ่งถึงเช้าอีกเช้าหนึ่ง เช้าของอีกวันหนึ่งก็ตาม แต่ทุก ประจำขันธ์หรือทุกประจำกายอันเกิดจากความ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความหิวความง่วงก็ไม่สามารถ ส่งผลกับผู้ที่มาร่วมพิธีในวันนั้นได้เลย ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าความปลื้มปิติได้เข้าไปยึดครองพื้นที่ ภายในใจของทุกๆคนเอาไว้ จนไม่เหลือพื้นที่ว่างให้อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกหรือเข้ามาทำงานภายในใจได้เลย ดังนั้นทุกห้องหัวใจของแต่ละคนจึงเต็มล้นไปด้วยความปีติปีติและก็ปีติจ้า และด้วยความที่วัดใหม่ได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับจัดพิธีใหญ่ๆถึง2 ครั้งติดต่อกัน แต่เหตุนี้พระมหาเถระจึงทรงรับสั่งให้พระอนุชา ประกาศแจ้งข่าวให้ประชาชนภายในแคว้น ออกมาช่วยกันรับบุญจัดเตรียมสถานที่ภายในวัดใหม่ให้สะอาด นี่จะไปช่วยกันทำความสะอาดในวัดนี่นะ ก็จะได้รองรับมหาชนจากทั่วทุกสารทิศ ที่กำลังจะเดินทางมาร่วมประกอบพิธีประดิษฐาน พระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่จะจัดให้มีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นี่ พระมหา เถระผู้ใหญ่ท่านชอบความสะอาด นี่นะ และเมื่อวันประกอบพิธีประดิษฐานพระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่มาถึง คณะของพระราชามหากษัตริย์ และพระบรมสารวงศ์จากแคว้นพันธมิตร รวมถึงเหล่าข้าราชบริพารและมหาชนจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งในแคว้นและนอกแคว้น ต่างก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าทุกพื้นที่ภายในวัดใหม่โดยเฉพาะ ลานด้านหน้ามหาวิหารพระมหาเถระผู้ใหญ่ ต่างเนืองแน่นไปด้วยมหาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละคนล้วนเดินทางมาเพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งในพิธี ประดิษฐานพระอธิธาตุในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นพิธีสุดท้ายในช่วง ของการจัดงานเฉลิมฉลองวัดใหม่แห่งนี้นะจ๊ะ นี่ และเมื่อถึงเวลาประกอบพิธีก็ได้มีการอัญเชิญพระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ซึ่งบรรจุอยู่ในพระเจดีย์ทองคำ ลงมาจากพระพิธีหน้ามหาเจดีย์ใหญ่ เพื่อนำไปขึ้นราชรถเทียมม้า ซึ่งก็เป็นราชรถคันเดียวกันกับตอนที่อัญเชิญพระอธิธาตุมาวัดใหม่ เมื่อพระเจดีย์ทองซึ่งบรรจุพระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ได้ขึ้นไปประทับ อยู่บนราชรถเทียมมาแล้ว คณะพระภิกษุสงฆ์ก็ได้แปรแถวเพื่อเข้าร่วมขบวนอัญเชิญในครั้งนี้ โดยมีพระมหาเถระอดีตพระราชา ทรงเป็นประธานอยู่ตรงกลางด้านหน้าสุด ถัดลงมาก็จะเป็นแถวของพระมหาเถระผู้มีพรรษาการ ส่วนแถวของคณะสงฆ์โดยส่วนใหญ่จะตั้งแถวอยู่ขนาบข้าง และด้านหลังของราชรถเทียมม้าซึ่งเป็นราชรถสำหรับ อัญเชิญพระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ นอกจากจะมีคณะพระภิกษุสงฆ์ที่เข้า มาร่วมในขบวนเชิญแล้ว ยังมีคณะของพระราชามหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์จากแคว้นพันธมิตร ได้มาตั้งแถวเพื่อเข้าร่วมขบวนอัญเชิญในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งแถวของพระราชามหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์จะอยู่ถัดจากแถวของคณะพระภิกษุสงฆ์ นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหลักการที่พระราชา มหากษัตริย์หลายๆแคว้น จะมีกุศลศรัทธา นี่มีพระราชศรัทธาเดินขนาดนี้ แต่ยุคนั้นยุคคนมีบุญมาเกิด และเมื่อขบวนเชิญพระอธิธาของพระมหาเถระผู้ใหญ่ได้ตั้งขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระมหาเถระอดีตพระราชาก็ทรงเป็นผู้นำในการนำขบวนอัญเชิญเวียนประทักษิณรอบมหาเจดีย์ใหญ่จำนวนทั้งหมด3 รอบ ธัมมะอิสนี่ใช่
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.
เมื่อขบวนอัญเชิญพระเจดีย์ทองซึ่งบรรจุพระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ได้ทำการเวียนประทักษิณรอบพระมหาเจดีย์ใหญ่ครบ3 รอบแล้ว พระมหาเถระก็ได้นำขบวนอัญเชิญเข้าสู่เขตมหาวิหารพระมหาเถระผู้ใหญ่ในทันที และในขณะที่พระมหาเถระและขบวนอัญเชิญกำลังเคลื่อน ผ่านมหาชนที่นั่งอยู่โดยรอบพื้นที่ประกอบพิธี ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นต่างก็ส่งใจตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่ท่านเป็นบุคคลที่ยากจะหาผู้ใดมาเสมอเหมือนได้ และเมื่อขบวนอัญเชิญพระเจดีย์ทอง ซึ่งบรรจุพระอธิธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ได้เคลื่อนมาถึงลานหน้ามหาวิหารพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้ว พระมหาเถระอดีตพระราชาก็ทรงนำขบวนอัญเชิญพระอธิธาตุ เวียนประทักษิณรอบมหาวิหารจำนวนทั้งหมด3 รอบ หลังจากที่ขบวนอัญเชิญพระอธิธาตุได้ทำการเวียนประทักษิณครบ3 รอบแล้ว ราชรถเทียมม้าซึ่งเป็นราชรถอัญเชิญพระอธิธาตุพระมหาเถระผู้ใหญ่ ก็ได้มาหยุดอยู่บริเวณด้านหน้ามหาวิหารซึ่งเป็นที่ตั้งของประรำพิธีในครั้งนี้ จากนั้นก็ได้มีการอัญเชิญ พระเจดีย์ทองซึ่งบรรจุพระอธิธาตุ ของพระมหาเถระผู้ใหญ่ ลงมาจากราชรถเพื่อนำไปประดิษฐานณปรำพิธี ส่วนพระมหาเถระอดีตพระราชาและคณะพระภิกษุสงฆ์รวมถึงคณะของพระราชามหากษัตริย์ และพระบรมสานุวงศ์จากแคว้นพันธมิตรทุกๆพระองค์ ก็ได้แปรแถวเข้าไปรอประกอบพิธีอยู่ ภายในมหาวิหารพระมหาเถระผู้ใหญ่ ส่วนพิธีหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร และการอัญเชิญพระเจดีย์ทองซึ่งบรรจุพระติธาตุของพระมหาเถระผู้ใหญ่จะใช้วิธีไหน เราคงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไปจ้า